มาค่ะ วันนี้น้องแอนทอดไส้อ่อนนะคะ มันอยากกินมาหลายวันแล้วค่ะ สามีเลยซื้อมาให้จ้ะ ก่อนที่จะเรามาทอดนะคะ เราต้องนึ่งค่ะ นึ่งเสร็จแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันแล้วก็เอาเข็มน่ะไม่งั้นก็ปลายมีดแหลมๆน่ะทิ่ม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 ให้ทั่วเลยนะคะ ทิ่มให้ทั่วแล้วก็มาหั่น หั่นแล้วก็ให้น้ำมันใส่เครื่องกรองค่ะ แล้วก็พักให้น้ำหยดออกหมดจนเกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าเวลาทอดมันจะได้ไม่กระเด็นใส่ค่ะ แล้วก็ พอเราจะทอดเราก็ไปคลุกรสดีพริกไทย แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เอาลงไปทอดใส่ไฟ ที่แรกก็ไฟ พอ ยังไม่ถึงว่าขั้นแรงนะคะ แล้วก็เอาทอดน้ำมันเดือดแล้วก็เอาลง ทีนี้พอ ทอดไปสักพัก เอาฝาหม้อปิดไว้ค่ะ กลัวน้ำมันกระเด็น แล้วทีนี้พอนั้นเราก็ไปเบาไฟลงหรี่ไฟลง แล้วก็จะไปกลับข้างแล้วทีนี้อ่ะ พอมันเหลืองๆหน่อยนึงแล้วก็กลับข้างออกมาค่ะ แล้วทีนี้ ก็ไม่นานนะคะ เพราะว่าเราต้มสุกแล้วก็รอแค่ให้มันกรอบเฉยๆค่ะ กลับข้างแล้วก็นั่นแหละ ก็เร่งไฟนิดหน่อยแล้วก็ฝาหม้อปิดเหมือนเดิม ที่ทอดนี้ไม่มีแผลหรอกค่ะ ไม่มีน้ำมันกระเด็นหรอกเพราะว่าเอาฝาหม้อครอบไว้ค่ะ เนี่ยมากินกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วทำเองค่ะแม่น้ำมะขามเปียกค่ะ ที่แรกน้องแอนว่าจะเจียวกระเทียมโรยนิดหน่อย แต่ทีนี้กระเทียมมันเหลืออยู่นิดเดียวไม่ได้ไปตลาดค่ะ ก็เลยไม่มีไอ้นั่น ก็เลยไม่มีกระเทียมเจียวอะโรยหน้านี่ค่ะ น้ำจิ้มแจ่วก็มีน้ำมะขามเปียก ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็ ใส่นั่น ใส่รสดี แล้วก็เอาไปต้มนิดหน่อย แล้วก็มาเทใส่แล้วก็มี พริกป่นค่ะ น้ำตาลนิดนึง รสชาติกลมกล่อมค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ฝีมือน้องแอนเองค่ะ ขอบคุณนะคะ